สวัสดีค่ะ นิ่มค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ตามคำสัญญาว่าจะพยายามทำคลิปลงนะคะ ซึ่งคลิปวันนี้นะคะ เราก็มาในลุคชุดนักศึกษาอีกแล้วนะคะ เพราะว่า เออวันนี้เรามีเรียนนะคะ แต่ว่าจริงๆก็ใส่ไปเวทได้ แต่ว่าเมื่อเช้าคือ รีดผ้าแล้วมันไหม้ก็เลยอ่ะใส่ชุดนักศึกษาก็ได้นี่ ส่วนวันนี้นะคะ จริงๆแล้วเรามีเรียนคาบเช้านะคะ แต่ว่าตื่นไม่ทันก็เลยไปตอนบ่ายแทนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะออกจากห้องนะคะ แล้วก็ไปกินข้าวที่โรงอาหารก่อน เพราะว่า เริ่มเรียนจริงๆก็คือสี่โมงสี่สิบ แต่ตอนนี้ยังบ่ายโมงอยู่ ก็เลยจะไปกินข้าวแล้วก็หาอะไรทำก่อน แล้วค่อยไปเข้าเรียนนะคะ ก็เดี๋ยวลงไปด้านล่างกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในลิฟต์แล้วนะคะ ก็กำลังเอาขยะลงไปทิ้ง ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเวลาบ่ายสองกว่าแล้ว ซึ่งอีกสองชั่วโมงเราก็จะต้องไปเข้าเรียน แต่ว่าก็คือไม่รู้ว่าจะทำอะไรระหว่างนี้ ก็เลยจะไปหาคาเฟ่นั่งกินก่อน แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปนั่งคาเฟ่ไหนดี ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหน ตอนนี้เราก็มาถึงคาเฟ่แล้วนะคะ โดยคาเฟ่นี้นะคะ ก็คืออยู่ใกล้โรงอาหารมากๆ คือเดินมาได้ เดี๋ยวเข้าไปนั่งด้านในกันเลยค่ะ นี่ก็กำลังเดินไปเรียนนะคะ ที่ที่เรียนก็คืออยู่อยู่คณะวิทยาศาสตร์ แต่ว่าจริงๆก็คือเราเป็นเด็กอักษร ตอนนี้ก็ถึงตึกที่เราต้องเรียนกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปกันเลยค่ะ ห้องที่เราเรียนนะคะ ก็อยู่ชั้นสี่ แล้วตอนนี้ก็คืออยู่ชั้นสามแล้ว เดินขึ้นบันไดมาเรียน เหนื่อยมาก ใกล้ถึงแล้ว ถึงหน้าห้องแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเรียนกันเลยค่ะ
จากข้างนอกต่อคิวแบบอื้อหือซิกแซกไปมาเลยนะตู้นี้ต่อคิวยาวมากนะฮะเออผมซื้อบัตรออนไลน์ไว้แล้วเนาะ นะครับ เนี่ยผมนั่งตรงนี้ แล้วผมก็ซื้อสูจิบัตรหนึ่งเล่มไว้นะฮะ
จะไปเปิดร้านขายของแล้ว
มีภาษาซื้อมีภาษารัสเซียภาษาอังกฤษด้วยนะฮะ
ล่าสุด
Three hours later.
เลิกเรียนแล้วค่ะทุกคน คือมืดมากตอนนี้ กว่าจะได้ออกมาก็คือแบบ อาจารย์สอนเต็มเวลา <laughs> ตอนนี้ก็ออกมาก่อน เพราะว่าไม่อยากกลับดึก ขอแวะมาซื้อของแป๊บนึงนะคะ
One hour later.
สรุปเราก็มากินข้าวร้านเดิมนะคะ แต่ว่าตอนนี้เสียงรถคือแบบดังมาก เราต้องรีบถ่าย แล้วก็เดี๋ยวกลับไปห้องแล้วจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ ตอนนี้ก็ถึงห้องแล้วนะคะ เย้ ได้กลับมาพักผ่อนสักที ถึงคลิปนี้มันจะดูไม่ค่อยมีอะไรแต่ก็แอบเหนื่อยอยู่ ซึ่งคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่แบบชิลๆแล้วก็เลียวมาก เพราะว่าเราไม่ได้เซตหรือว่าไม่ได้จัดฉากอะไรเลย บางทีเสียงในคลิปมันก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวแล้วก็อาบน้ำนอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ